มาเบิ่งสภาพอากาศที่ฟลอริดาพี่น้อง อยู่ดีๆกับฝนตกพี่น้อง เมื่อกี้แดดจ้าแดดจ้านี่ค่ะเบิ่งติ นี่ค่ะ ฟลอริดาจะเป็นจั่งซี้อะพี่น้อง ถ้าฝนอยากตกก็ตก อยู่ดีๆก็มืดครึ้มมาฝนก็ตกจ้า บางทีอะแดดแจ๊แดดแจ่มพี่น้อง ใครอยู่ในในรัฐฟลอริดาจะรู้สภาพอากาศของฟลอริดาดีจ้ะพี่น้องจ้า เหมือนขับรถไปตามอันถนนไฮเวย์เนี่ยของฟลอริดาเนี่ยขับไปได้ประมาณสัก สองสามกิโลนี่ ก็จะมีฝนตก ตกแป๊บหนึ่งผ่านไปก็สิแดดจ้า ขับไปเรื่อยเปื่อยฝนก็สิตกก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ฝนตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดค่ะฟลอริดา แล้วก็ ฟ้าร้องฟ้าแลบนี่เยอะมากนะคะที่ฟลอริดาเอ้ยพวกพี่น้องได้ยินบ่นั่นเสียงฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องฟ้าแลบพี่น้อง อืมที่แดดแดดแดดแก้มเลยพี่น้องแดดเด้นั่น อุ้ยฟ้าแลบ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  ตกแฮงขนาดฝนพี่น้อง ฝนอยู่นี่เม็ดใหญ่ใหญ่ ฝนเม็ดใหญ่ โปรดสังเกตนะคะ อยู่บ้านเก่าปูนานี่ฝนเม็ดบ่ใหญ่จังซี่เด้พี่น้อง อยู่นี่เม็ดใหญ่เม็ดแบบฟังเสียงหลังคาบ้านปูนาติล่ะเอ้าลมพุ่นน่ะลมแฮงเอ้ยพี่น้องลมแฮงขนาดเอ้ยเอ้ยพี่น้อง เอ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะอื้อ เบิ่งต้นไม้ติพี่น้องเบิ่งต้นไม้ลมแฮงอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งต้นไม้พี่น้องอื้อพายุเข้าอื้อพุ่นน่ะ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  ป๊าดโตพี่น้องพายุพายุโอ้ my god อ้อมโทษโทษขอโทษทีขอโทษที ว้าว อุ๊ยอุ๊ยถังขยะไปแล้วนน เห็นไหมเห็นถังขยะไหมถังขยะปลิวแล้วนน เอาเอาเอาถังขยะปลิวแล้วนน โอ้ my god ลมแรงพี่น้องลมแรงคักป๊าดโถปะโถปะโถบัดนี้ โอ้ย ป๊าดโถพี่น้องลมแรงอีหลีเด้พี่น้องลมแรงคักพี่น้อง โอ้ยเบิ่งต้นเบิ่งต้นเออๆๆถังขยะปลิวพี่น้องโอ้ยหวังว่าบ่ปลิวมาอั่นใส่รถเด้อพี่น้องน่ะ ถังขยะมันปลิว หวังว่าบ่ปลิวมาใส่รถเด้อพี่น้องนั่น เฮ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องน่ะฝนลมแรงอีหลีเด้อพี่น้อง หนึ่งชั่วโมงผ่านไปค่ะเพื่อนๆจ๋าฝนยังบ่ทันหยุดตกเลยจ้า ต้นบักม่วงข่อยพี่น้องเอ้ยต้นบักม่วงข่อยน้ำท่วมแล้วนะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่นะคะ เบิ่งสวนข่อยอยู่นี่ได้รับฝนบ่พี่น้อง โอ้ยตรงมุมนี้ไม่โดนฝนเลยเพราะว่าฝนมันมามันมาจากข้างหลังบ้านพี่น้อง เป็นว่ามุมนี้ไม่โดนเลยค่ะไม่โดนฝนไอ้ไม่โดนไม่โดนฝนเลยพี่น้องปลาปลาผักตัวนี้ปลาบักพริกบักเขือโดนหน่อยๆข้างในบ่โดนนะพี่น้อง อ้าว สงสัยจะเป็นฝนตกลิ้นพี่น้องสงสัยตกทั้งคืนแหละมื้อนี้สภาพอากาศเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย พวกฝูงนกฝูงกาเงียบกันเลยวันนี้ พวกปูพวก ปลาอยู่ในน้ำก็เงียบกันหมดเลย โอ้เนี่ยพี่น้องหลังบ้านปูนาได้จ้ะพี่น้องเนี่ย หลังห้องนะคะหลังห้องนอน หลังห้องนอนของปูนาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นมุมมุม รับลมชมวิวอยู่หลังห้องนะคะ เอ๊ะบรรยากาศได้พี่น้องหลังจาก ฝนตกไปผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ปลาปักคงปักแข้ง สดชื่นไปตามๆกัน <laughs> นี่ค่ะเอาบรรยากาศนะคะยามฝนตกอยู่หลังบ้านปูนาก็สภาพก็จะเป็นจังซี่พี่น้องจ้า สภาพบรรยากาศก็จะเป็นจังซี่พี่น้องอู้ยฟ้าฮ้องพี่น้อง ฟ้าฮ้องฟ้าฮ้อง โอเคค่ะพี่น้องดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ